โอเคนะครับผมไหนๆก็นั่งอยู่ที่ซุคุนะครับผมก็ มานั่งเล่าให้ฟังนะครับหลายคนพูดเรื่อง Cool Tone Warm Tone นะครับผมอยาก ถ้าสังเกตผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับเนื่องจากว่า มันสำหรับผมอะครับ Cool หรือ Warm Tone นะครับหรือว่าสีอะไรก็ตามนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า เราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนมองมากกว่านะครับมันจริงๆ จะบอกว่าไม่เหมาะเลย มีคนไม่เหมาะกับ Cool มีคนไม่เหมาะกับ Warm มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ Eyeshadow นะครับหรือว่าเมกอัพอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีความคลุมเครืออยู่มีความผสมกันมีความ matching กันนะครับแล้วแต่ทางแบรนด์นะครับจะจัดนะครับอันนี้ก็คือ เจ้าตัว <coughs> Eyeshadow นะครับผม Signature Color Eye นะครับของ Suqqu นะครับมาดู6สี basic ก่อนดีกว่า นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับถ้ามองแล้วนะครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าโดยส่วนมากของ ทุก palette ออกมาทาง Warm Tone นะครับ Warm Tone นะครับนี่ Warm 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 นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของที่เป็น Natural นะครับผมถ้าแบ่งให้ละเอียดขึ้นมันจะมี Cool Warm Natural นะครับ Natural คือนี้คือสีที่เป็น ทางธรรมชาตินะครับผมขาวดำเทาน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับนี่ ถามว่าแล้วผมแนะนำนะครับให้คน ใช้สีอะไรนะครับเป็นหลักนะครับ เวลาผมแนะนำครับผมจะแนะนำ2 palette นี้เป็นหลัก เบอร์4ครับผม กับเบอร์2นะครับ ซึ่งถ้าให้น้ำหนักนะครับผมชอบที่จะใช้เบอร์4มากกว่านะครับเพราะว่า เบอร์4มันจะเป็นแบบ warm tone ที่ช่วยให้คือคนเราต้องคิดก่อนว่าเราผิวเหลืองอยู่แล้วผิวเหลืองมันจะใกล้เคียงไปทางนี้นะครับ ผิวเหลืองใกล้เคียงไปทางน้ำตาลทองอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมันใกล้เคียงอะครับความสดใสอะครับสี ออกทางแดงชมพูเนี่ยจะช่วย ในการทำให้ผิวเราสดใสมากกว่าเพราะมันคือสีของเลือดฝาดนะครับแต่ถ้าเกิดมาทางนี้ มาทางเบอร์5นะครับ มันจะชัดเจนมากว่าเป็น warm แล้วถ้าเกิดว่าอันเนี้ยคือ ถ้าผมใช้อะ เวลาผมพกเอาผมพกดีกว่าผมพก palette เนี้ยหลักกว่าเนื่องจากว่าผม เหมือนกับว่า เกลี่ยน้ำหนัก มัน นะครับให้อ่อนให้เข้มได้แต่ถ้าใช้ง่ายอะ เบอร์2ใช้ง่ายกว่านะครับใช้ง่ายหมายถึงว่าปัดๆก็สวย นะครับอันเนี้ยมันดีเห็นเปล่ามันจะเป็นแดงเข้ม แล้วมันก็จะมีสังเกตนะครับมี warm นะครับแล้วก็มี natural นะครับอยู่ นะครับในขณะที่ถ้า cool นะ ปรากฏ cool เนี่ย อันเนี้ยชัดเจนนะครับว่าเป็น cool มันจะมีความอมม่วงอยู่นะครับ อันนี้ก็จริงๆที่บอกมันเป็น natural มากนะครับเนี่ย2อันเนี้ย3กับ6ครับค่อนข้างเป็น natural สูงมาก มันทำให้เวลาเราแต่งหน้าครับ มันจะสร้างในส่วนแค่มิติ ไม่ได้ปรับในส่วนของโทนสีของใบหน้า พอเข้าใจไหมครับ คือสร้างแสงเงาขึ้นมานะครับ แต่ความสดใสความโดดเด่น อันนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบที่สุดนะครับเนี่ยอันเนี้ยแสงเงาจัด อันเนี้ยยังสร้างแบบให้มีความเข้มนะครับ แต่ทั้งคู่ก็เอาไว้สำหรับสร้างแสงเงาเป็นหลักนะครับ แต่ในส่วนสีจะด้านนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถาม อันเนี้ย cool คนไทยใช้ได้ไหมได้ครับ แล้วมันก็จะออกเป็นเรียบๆ นิ่งๆ หรูๆ นะครับ อันเนี้ย ซึ่งจริงๆ มันถ้าถามอะ Eyeshadow ก็ไม่ใช่องค์ประกอบเดียวที่จะทำให้แบบการแต่งหน้าสวยหรือไม่สวย แต่มันคือยังมีองค์ประกอบอื่นๆ สุดท้ายคุณอาจจะใช้ตาที่เป็นสี cool แต่ปากสีแดงซึ่งเป็นสี warm ก็ได้นะครับ คือมันเป็นการ mix and match นั่นแหละครับ มันเลยเป็นประเด็นที่ผมไม่ได้ยกขึ้นมาพูดเป็นหลักนะครับ แต่ก็อันเนี้ยถ้าลองสังเกตดูก็จะเป็นดังที่ผมพูด แสดงว่าทั้งหมดเนี้ยครับผม ทั้งแผงเนี้ยออกไปทาง warm warm ไปแล้วอะเอารวมๆนะ ขอพูดรวมๆ warm ไปแล้ว3 natural 2 แล้วก็ cool 1สังเกตเปล่าคือด้วยความเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วย แต่จริงๆเขาก็ขายที่ยุโรปนะ แต่เขาให้น้ำหนักกับความแบบอบอุ่นมากกว่า แล้วผมว่ามันสี warm มันใช้แล้วแบบดูสดชื่นนะครับ เนี่ย เออ เนี่ยคือประเด็นคือที่ผมใช้สี warm เสียส่วนใหญ่เพราะว่าแบบมันดูสดชื่นกว่านะครับ แล้วก็อาจจะใช้ในส่วน natural เนี่ย ในส่วนที่สร้างแสงและเงาเป็นองค์ประกอบ แต่อันเนี้ยค่อนข้างเป็น ถ้าถามสำหรับผมค่อนข้างมีความแบบแตกต่าง เป็นคนที่แบบต้องการลุกที่มีความแบบเก๋ๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแบบค่อนข้างเฉพาะนะครับตัวเบอร์ 1เนี่ยนะครับ โอเคก็ฝากกันเอาไว้นะครับ หวังว่าจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ